คุณแฟรงกี้ได้เป็นแฟนกับคุณน้ำปาย คุณจะพาคุณน้ำปายไปเที่ยวไหน
อันดับแรกผมอยากจะตำส้มตำให้คุณปายครับ คือ
จริงเหรอ
น่าจะไปเที่ยวน้ำตกทะเลเดี๋ยวต้องทำ
โทษนะแฟรงกี้แกคือคนไทยเลยอ่ะพาเข้าไปน้ำตกแล้วก็ไปตำ
น้ำปายก่อน
พาไปเที่ยวน้ำตก
ส้มตำเนี่ย
สวัสดีครับคุณแม่
นี่
ยินดีที่ได้รู้จักครับผมเคารพในคุณแม่ครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
สวัสดีครับผมแฟรงกี้เป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครับ ผมเป็นคนออสเตรเลียมาอยู่ไทยได้7 เดือนแล้วครับ
อยู่ไทยได้7 เดือน
ตอนอยู่ออสเตรเลียผมก็จะกินพวกพาสต้าพิซซ่าแต่พอย้ายมาอยู่ที่นี่ผมก็ชอบกินส้มตำปูปลาร้าครับ
โอ้ย
มาลุยนะครับ ฟินมากครับ
คือปรัชนีในเทปเนี้ยคือพรีเมียมสำหรับสาวโสดมากๆ แล้วผมรู้สึกว่าแฟรงกี้เป็นคนที่เดินออกมาแล้วไม่ได้ขยับเยอะอะแต่ผมรู้สึกว่าหน้าลุคแววตาทุกอย่างคือ
มันดูมีความดุดันอยู่ภายใน
มัน ใช่ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์แบบดึงดูดเราเข้าไปมากๆ แล้วผมรู้สึกว่าสาวโสดก็น่าจะอยากทำความรู้จักอีกเยอะมากๆฉะนั้นผมจะให้โสดครับผม
ซอดไปก่อนเลยเลยอ่ะอุ้ยมาตูมไม่เห็นด้วย
ถ้าเป็นส้มตำปกติอะตูมจะเฉยๆ
ส้มตำไทยโอเค
แต่พอทีมงานเขา add on ปลาร้าเข้าไป ซึ่งโอเค จริง ๆ ต่างชาติชอบปลาร้าบ้านเราเยอะมากนะครับ
อะเยอะ
แต่สีที่เขาตำออกมา ถ้าเขาตำเองหรือกินอันนี้เป็นประจำอ่ะ มันไม่ใช่คนที่เป็นต่างชาติกิน มันเป็นสีของคนอีสานกินเลย อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาดูเป็นคนที่พยายามจะฝึกภาษาไทยด้วยนะ เพราะถ้าสังเกตจริงๆ แฟรงกี้เป็นคนที่พูดภาษาไทยอ่ะโอเค ไม่ได้ชัด แต่พยายามพูดให้ช้า เพื่อให้คนเข้าใจให้ได้มากที่สุด
ใช่ ไม่แล้ว7 เดือนพูดได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากนะ
ถือว่ามี private teacher แน่ๆ Frankie you are not available
เน่
ไม่เจ้าของฮะ
มีเจ้าของไปเลยครับ
ถ้าคุณแฟรงกี้ได้เป็นแฟนกับคุณน้ำปาย คุณจะพาคุณน้ำปายไปเที่ยวไหนในประเทศไทย
คืออันดับแรกผมอยากจะตำส้มตำให้คุณปายครับ คือ
จริงเหรอ
น่าจะไปเที่ยวน้ำตกทะเลเดี๋ยวต้องทำน้ำปายก่อน
โทษนะแฟรงกี้แกคือคนไทยเลยอ่ะพาเข้าไปน้ำตกแล้วก็ไปตำส้มตำเนี่ย
พาไปเที่ยวน้ำตก น้ำตกไซโยก
คือน้ำตกกับส้มตำนี่คือ
พาไปน้ำตก
น้ำตกไซโยก
คนไทยชัดๆ
แล้วซื้อของตำส้มตำให้
ใช่เดี๋ยวตำให้ครับ
ต้องมีไก่ย่าง
แฟรงกี้ลองเข้าหาผู้ใหญ่ที่เป็นคุณแม่ของน้ำปาย ให้ดูหน่อยว่าการจะเป็นลูกเขยไทยต้องทำอย่างไรครับ
สวัสดีครับคุณแม่ ยินดีที่ได้รู้จักครับแล้วก็ ผมเป็นคนที่ คุณพี่บอกเมื่อกี้ว่ามันน่าจะมีหลายๆอย่างที่ผมยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยแต่สิ่งที่ผมเข้าใจนิดหน่อยคือเราต้องเคารพในผู้ใหญ่แล้วผมเคารพในคุณแม่ครับ
ครับ
เฮ้ย
พี่ครับ วันนี้
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
รับอะไรดีครับ
วันนี้ผมหิวมากครับ
หิวมากสั่งอะไรดีครับ
ส้มตำปูปลาร้าครับ
ส้มตำปูปลาร้า
ครับ
เอาเผ็ดไหมครับ
เอาแบบเผ็ดมากๆรสจัดๆครับ
รสจัดๆคุณกินเผ็ดได้เหรอครับ
กินได้ครับ
โอ้ได้เลยครับส้มตำส้มตำจัดๆแล้วส้มตำจะกินกับอะไรครับ
ได้เลยครับ คือวันนี้ผมจะกินกับคุณน้ำปายครับ น่าจะต้องเป็นโต๊ะนี้แล้วกันครับ
เฮ้ย
แต่ว่าก็ไม่แน่ใจ
จะเป็นโต๊ะนู้นนี่ไหมคะ
โต๊ะนู้นนะไม่เอาครับไม่เอาครับ น่าจะต้องเป็นโต๊ะนี้เอาโต๊ะนี้แล้วกันครับ
เฮ้ย บินมาอยู่กับญาติลูกน้อง
ใช่ผม
และนั่นเป็นจุดที่ทำให้คุณรักประเทศไทยเลย
ใช่ครับ คืออย่างที่แฮชแท็กบอกเขาทำให้ผมรักประเทศไทย แล้วก็ทำให้ผมเห็นหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตของผมนะครับ ใช่ครับ
คุณเห็นอะไรบ้างฮะ
คนไทยไม่มีที่ไหนในโลกเหมือนคนไทย อาหารไทยไม่มีในโลกเหมือนอาหารไทย วัฒนธรรมไทยไม่มีในโลกเหมือนวัฒนธรรมไทย คือทุกอย่างมันแบบพิเศษมาก มัน special มาก แล้วก็ผมถ้ามีโอกาสผมอยากจะใช้ชีวิตในประเทศไทยอย่างยาวเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
คือมีอะไรอยากจะบอกกับคนไทยที่ดูรายการเราอยู่ไหมครับ
ผมอยากจะบอกว่าขอบคุณมาก ๆ ที่เปลี่ยนชีวิตผมในทางที่ดีครับ
โอ้น่ารักจังเลย
เสียดายอ่ะ